กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนะ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มาพบกับผมอาจารย์หนึ่งนะครับกับ Enjoy Indy Channel นี้มีแต่สาระเล็บเปนะครับนะ นะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นนะครับ ซึ่งผมก็จะมา รีวิวนะครับถุงมือนะครับถุงมือซึ่งเป็นถุงมือที่ drop จาก Wood Goblin นะครับที่เมืองมอสโคเวียนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษนะครับ คุณสมบัติพิเศษนี้ก็คือ สามารถใช้ skill Bash แล้วก็ Memorize นะครับแรงขึ้น 6% นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราใส่ 2 ข้างเนี่ย ก็จะแรงขึ้น 12% ครับ ซึ่งก็ไม่ได้ถือว่าแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่า skill ทั้ง skill Memorize แล้วก็ skill Bash เนี่ยนะครับมันมีความแรงในระดับต้นๆนะครับ ก็คือ 400% นะครับ แล้วก็ Memorize นี่น่าจะเป็นประมาณ 600% หรือเปล่า ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่จำไม่ได้นะ <laughs> เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะ test เฉพาะส่วนของ Bash ก็แล้วกันนะครับ นะซึ่งเลเวลที่ใส่ได้เลเวล50 นะครับ นั่นหมายความว่า ถ้าเกิด เราต้องเลเวลขั้นต่ำที่ 50 ถึงใส่ได้ นั่นหมายความว่าถ้าเกิด Knight Bash นะครับ เก็บเวลช่วงแรกเนี่ย อาชีพ Swordsman หรือ Merchant นะครับ หรือพ่อค้านะครับ ที่จะเก็บเวลช่วงแรกในการที่จะเปลี่ยนเป็น Knight หรือ Crusader หรือ จะเป็น Black Smith นะครับ ก็ ใช้ในการเก็บเวลช่วงแรก ๆ ได้นะครับนะ ช่วงแรก ๆ ได้ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปโฟกัสที่ความแรงของ skill กันแล้วกันเนาะ นะครับ ออกตัวว่าตัวนี้ผมเป็น ตัวทดสอบนะครับ เป็น Knight สาย ASPD นะครับ Knight สาย ASPD ซึ่งจะมี status ก็คือ Strength 61 นะครับ AGI 99 นะครับ Wit 11 DEX 40 แล้วก็ LUK 12 นะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลอง test ดูนะครับ เป้าหมายที่เราจะ test วันนี้นะครับ ก็คือ ไฮออกนั่นเองนะครับ ซึ่งอาวุธที่ผมใส่ตัวนี้เนี่ย ก็คืออาวุธ เป็น two hand นะครับ two hand 2 วัวนะครับ บวก7 two hand 2 วัว แล้วก็เคลือบน้ำนะครับ เคลือบน้ำ นะ เดี๋ยวเราจะไปลองดูกันว่าถ้าเรา bash ธรรมดาแล้วก็ bash แบบใส่ถุงมือนะครับ มันจะความแรงเพิ่มขึ้น ในระดับไหนนะครับนะ 6% จริงหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ warp ไปที่เมือง ดันไฮออกแล้วกันนะครับ นะ ทีนี้ก็ อาจจะเดินช้านิดนึงเดี๋ยวใส่หมวกปิโก้แล้วกัน ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความแรงจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะลองแบทโดยที่ ไม่ใส่ถุงมือก่อนนะครับนะไม่ใส่ถุงมือก่อน นะครับความแรงอยู่ที่ 2,600 นะครับความแรง 2,600 2,600 2,700 2,800 นะครับ จะสังเกตว่าผมแบทเร็วมากนะครับเพราะว่า เป็น สาย ASPD นะครับแถมเราใช้ Two Hand Quick ด้วยนะครับ ใช้ SP ทีละ 15 หน่วยนะครับ SP 15 หน่วย นะเรียกได้ว่า แบทไส้แตกเลยล่ะ <laughs> เฮ้ยมันก็มันอยู่นะเนี่ยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวหามอนต่อนะครับ อยู่ที่ประมาณ 2,000 2,900 นะครับ ตอนนี้แบทความเสียหาย 2,900 เดี๋ยวเราไปดูว่า ต่ำสุดเมื่อกี้ 2,500 นะครับ 2,500 ถึง 2,900 เดี๋ยวไปดูต่อ
I saw it move through the air. I saw the lights fall down. I saw it comfort or care.
โอเคนะครับประมาณ 2,000 2,500 ถึง 2,900 มันจะแกว่งๆนิดนึงนะครับแกว่งๆ เดี๋ยวเราไปดูต่อ 2,500 ถึง 2,900 โอเค ทีนี้มาดูนะครับว่าดูความแรงของ เดี๋ยวผมจะใส่นะครับใส่ 1 ชิ้นก่อนนะครับใส่ 1 ชิ้นก่อน นะครับ นะครับผมใส่ถุงมือ นะครับ Iron Wrist 1 ชิ้นนะครับนะเดี๋ยวไปดูความแรงกันนะครับว่ามันจะแรงขึ้นประมาณเท่าไหร่ โอเค monster ไปไหนหมดวะนะ นะครับมีขึ้น 3,000 ด้วยนะครับนะ แรงขึ้นประมาณนิดนึง 2,900 2,800 นะครับ 2,900 2,800 3,000 นะเมื่อกี้ 3,100 3,100 นะครับ ความแรงโดดขึ้นนะครับโดดขึ้นไปประมาณ200จากขั้นต่ำ200ไอ้2,700ไอ้2,500นะครับ2,500กลายเป็น 2,700 ขั้นต่ำนะครับนะเรียกได้ว่าโดดขึ้นไปอีกประมาณ200หน่วยนะครับ ถามว่ามันโอเคหรือเปล่าคุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับนะ เดี๋ยวลองอีก2,800 3,100นะครับ 2,800 2,900นะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ2,800 2,900นะครับ น่าจะเฉลี่ยอยู่ประมาณ 2,900 ถึง 3,000 นะครับอันนี้ High Ox นะครับ High Ox เรานับเฉพาะ High Ox เนาะ โอเคเดี๋ยว ดูต่อ2,800 2,900นะครับนะ เอาเรื่องอยู่นะผมว่า มาเยอะเอาไม่ได้เอา skill แบตขึ้น ไม่ได้เอา skill Bow มาเดี๋ยว skill Bow ขึ้นก่อน โอเค โอเคนะครับก็ประมาณ2,800 2,900นะทีนี้ผมจะใส่2ข้างนะครับเดี๋ยวจะใส่2ข้าง นะดูความแรงกันนะครับว่าจะเป็นประมาณไหนเนาะ นะครับ 3,300 นะครับ มี 2,900 หลุดมาครั้งหนึ่งนะครับนะ หลุดมาครั้งหนึ่งมันจะแกว่งๆหน่อย2,000 3,000 นะครับ มีหลุด 2,900 ด้วยนะ ซึ่งความแรงคุณก็ลองพิจารณาแล้วกันนะครับว่า ถูกใจหรือเปล่านะครับแต่ว่า ผมซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะเรียกว่า ถูกอย่างแรงเลยนะครับถูกมาก เอาเหยียบกับดักอีก เป็นกรรม โอ้หมอนเยอะไป นะครับ 3,200 นะครับ 3,100 3,200มีหลุด 2,800 หน่อยๆนะครับ นะ เท่าที่เห็นก็คือ damage มันจะแกว่งๆนะครับ นะ3,000 นะครับก็ ความแรงอย่างที่เห็นนะครับประมาณ ผมตีเฉลี่ยอยู่ประมาณ 3,100 3,200 แล้วกันนะครับนะ แต่ว่าแรงสุดเนี่ยรู้สึกจะเป็น 3,300 นะครับ จากพื้นฐาน 2,500 เป็น 3,300 นะครับก็แรงขึ้น ต่ำสุด 2,500 ตอนที่ไม่ใส่นะครับแต่อันนี้แรงสุดแบบที่ใส่2ข้างก็จะอยู่ที่ 3,300 นะซึ่ง มันจะแรงขึ้นได้อีกถ้าเกิดเป็นตีบวกอาวุธนะครับ ถ้าเป็นอาวุธที่ใส่เฉพาะทางนะแต่ตัวนี้ผม ใช้ two hand นะครับ two hand two hand sword นะครับใส่2วัวนะครับปกติเนาะ นะ ก็นะครับอย่างที่เราเทสไปนะครับ นะความแรงเพิ่มขึ้นนะครับเพิ่มขึ้น 6% แต่ว่าเนื่องจากว่า skill เราอะนะครับ skill แบตเนี่ยแรงขึ้น400นะครับ 6% ของ400นะครับคุณก็ลองไปคูณกันดูว่าเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือ ความแรงขั้นต่ำ 2,500 เนี่ยกลายเป็นว่าแรงขึ้น rate ดีดขึ้นสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 3,000 3,300 นะครับแล้วก็ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 2,800 กว่าๆเกือบ 2,900 นะครับนะนั่นหมายความว่ามันแรงขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะครับระดับที่พอสมควรเลยประมาณ400นะครับนะ มันมีการความแรงประมาณ 400-500 เนี่ย 400-500-600 นะครับแกว่งขึ้นแกว่งลงอยู่นะครับขึ้นอยู่กับความแรงของอาวุธแล้วค่า strength ที่คุณอัพนะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดเอาไปใช้งานจริงเนี่ย ก็ น่าจะพอไหวนะครับซึ่งราคา ถูกมากนะครับนะผมได้มาแค่ ชิ้นละ 100,000 เท่านั้นเองนะครับนะ 100K เท่านั้นนะครับนะเรียกได้ว่าเป็นตัว ใช้ในการเร่งเลเวลในช่วงแรกได้นะครับสำหรับใครที่ ต้องการเก็บ job 50 อย่างรวดเร็วนะครับนะก็เมื่อเวลถึง 50 นะครับ ถึงใส่ได้นะ 2 อาชีพนะครับ Swordsman แล้วก็ Merchant class พ่อค้าและคลาสนักดาบนั่นเองนะครับ ก็สามารถใส่แล้วก็ไปเก็บเวลที่มอสโกเวียนะครับก็ได้ หรือจะเป็นเอามาแบดไฮออกก็ได้นะครับนะเรียกได้ว่า เร่งเวลอย่างไวนะครับ แรงสุดติ่งนะครับ โดยของที่ราคาถูกและก็คุ้มค่านะครับนะ ยังไงก็ ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าถูกใจหรือเปล่า โอเคนะครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับยังถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับนะเรามีแฟนเพจ อยู่ที่แฟนเพจ enjoy indy นะครับ ยังไงก็ไปกดติดตามข่าวสารอะไรต่างๆ อัปเดตคลิปใหม่ก็จะลงที่แฟนเพจก่อนนะครับนะ โอเค วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอกล่าวคำว่า แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายครับผม